สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ตากฝนมาพี่น้องเปียกเบิดเลย เปียกเบิดเลยเคยเอาอันนี้เห็ดขนู มาตกป่าเด้อพี่น้องเด้อเอาคันยูเฮาก็ตามมานำก็ได้ค่ะ เอาคันยูก่อนพี่น้องเอ้ย คันยูกั้งนำ นี่แหละคันยูค่อย <laughs> มีคันยู ไปเบิ่งเบ้าเอตกป่า ยามว่างสี่โมงแรงมาตกป่าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเขาเฮ็ดหยังอันนี้ ฮะปิ๊ก เขาเจ้าเฮ็ดหยังอันนี้
ตัวกี่เดือน
โอ้ วัดขี้กระเดือนติ
ที่กินกันจะยุง
เบิ่งบ่เอตกป่าพี่น้องป่าลายอยู่แต่มันบ่กินเหยื่อ ดีสาน
ต้องเห็นอยู่บนนี้ มันตอดอยู่บ่ ไปหาเบ็ดใหญ่ตัวน่ะใส่
ธรรมชาติ ยุงก็กัดหน้า มาขี้เหล็กพี่น้องคะ มาเบิ่งขี้เหล็ก ยอดงามงาม ฝนลงเม็ดอีกแล้วเด้อพี่น้องป้องไปเอ้ย บ่มีหนังแกงใส่เนาะ บรรยากาศที่เขื่อน มานั่งตกปลา มานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ นั่งตกอยู่นานจนสันนั้นเบื่อ ปลาไม่กินเหยื่อแปลกใจจริงๆ ปลาพอกินเหยื่อบ่ ปลาไม่กินเหยื่อ แปลกใจจริงๆ
มาฝนหาย
ฝนก็ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคันยูก็ไม่ได้มา ตายแล้วโทรศัพท์ค่อยเปียก เดี๋ยวก็กลับบ้าน ไม่มีอะไรกินเลย
ดีนะ
เบ็ดว่างเปล่า
คำใหญ่ๆก็นี่เลย
มีแต่อาหาร หึ
คำใหญ่ๆก็นี่เลย
อืมแบบนี้ก็ยังบ่กิน
เอาได้
นะ
เออ
ฝนตกแล้วเด้อค่ะพี่น้องปองปาย ตกแล้วตกแล้ว มากำลังคักกำลังม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนบ่ตกห้ำแล้วคันยูก็บ่มี ว่ากันฝนก็บ่มา ไม่ยังไม่ยังติดปะนี่
เดือนเดือนนอนไว้
จับ น้ำก็สี ขุ่นขุ่นพี่น้องไอ้น้ำก็ได้ ป๊อบ มาตามเมฆนี่นะฝน ท้องฟ้าเด้พอมาใส่พี่น้องฝนมาตก มาตามเมฆนี่แหละ นี่เขื่อนนะพี่น้องเด้อดี หลังคาเขื่อนมืดนะพี่น้องกล้องคอยนะ เออลงแบบนี้เราเห็น เขื่อนป่าธรรมชาติ มาตกสองเทื่อแล้วพี่น้องยังไม่ได้ป่าจักเทื่อ เทื่อที่สองนี่ก็ย่านอ้างว้างอยู่นี่ ไปบ่มีแล้วก็เมื่อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟให้สาวแตขอบคุณมากมายก่ายกองค่ะ เจอกับสาวแตคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ